สวัสดีค่ะลูกรัชนก
ทำอะไรอยู่คะ ได้ยินคะ
ได้ยินค่ะ เก่งมากเลย
เสียงแล้วชื่นใจเลยค่ะ เด็กๆพร้อม ยังคะ คณะเมษาได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมครูถาม
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
ใช่ไหมคะ
หยุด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 ไม่เอาค่ะ
เล่นอะไรลูก
วันนี้เราพบกับเป็น นะคะ เคยนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะออกกำลังกายค่ะด้วยการเต้นนะคะเพลง แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มเด็กๆเคยเต้นหรือยังคะ รู้ไหมคะ คนเก่งได้ไหมคะ
ไม่
น้องเพชรคะ ได้ยินคุณครูไหมคะ
ได้ยินครับ
อ้าว
อ่าถ้าได้ยินต้องจับหัวค่ะ
หัวอยู่ไหนลูกอ้าเก่งมากยืนขึ้นเลยครับ
จับจมูก
อยู่นี่ลูกอยู่นี่จมูกอยู่นี่ค่ะ
แล้วมันอยู่ข้างมันอีกอันหนึ่งอะ
เอาจับ ไหล่ค่ะ
ไหล่ตรงนี้
เอารองเท้าน้องใส่เร็ว
เก่งมากๆเลยวันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆเต้นโดยที่คุณครูจะเต้นให้เด็กๆดูก่อนหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆค่ะ
นี่ไงรองเท้าน้องเนี่ย
อ้าวพร้อมยัง น้องชายพิชานาเมสาวางวางของเล่นก่อนลูกเดี๋ยวเตรียมตัวเต้นมะละกอกล้วยส้มของคุณครูแฟนตี้ก่อนลูกเร็วอ่าวางปืนวางวางวางของเล่นลงก่อนแล้วค่ะ
เอาสับเครื่องนี้เล่นดิ
ตั้งใจนะครูห้ามบอกอะไรนะ
เรามาเต้นพร้อมกันนะคะ โอเคไหมคะ
เคยครับ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล ต่อมะละกอมะละกอกล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้ม เด็กๆเต้นได้ไหมคะ
เป็นอ่า
น้องแพทย์ยืนขึ้นเลยค่ะน้องแพทย์คะเหยียดขายืนขึ้นเลยค่ะ
อ่าคราวนี้เด็กๆยืนขึ้นลูกเต้นพร้อมกันกับคุณครูแฟนตี้เลย
คนเก่งได้ยินไหมคะ ฮัลโหล ได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินครับ
อ่ายืน มองไม่เห็นเลย ไม่กล้าเต้นเหรอคะอ่าโอเคไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว ให้น้องรัชนกเต้นโชว์ก่อนก็ได้ค่ะ โอเคไหมคะ
อ้าวเต้นพร้อมกันนะคะอ่ะถอดชุดสวยอ่ะแต่สวยมากเลยอ่ะพร้อมลูก
เก่งมากค่ะหนึ่งสองสาม
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลอ่า มะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มอ้าว
ต้นมะละกอกล้วยส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
อ้าว
รอบนะคะทันไหมเอ่ย เตรียมตัว เร็ว
อ่ะลองไปเลยลูกมะละกอมะละกอมะละกอด้วย
กล้วย แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม เก่งมากๆเลยค่ะตบมือให้ตัวเองค่ะ
อ่าน้องชัยชนะแม่สาค่ะเก่งมากเลยอ่ะคราวนี้เดี๋ยวคุณครูแฟนตี้จะสอนเรื่องอะไรนะวันนี้
นั่งลงได้เลยค่ะ นะคะคุณครูแฟนซี่ก็สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ เรียน วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่อง หน่วย เด็กๆไหมคะ น้องชัยชนะได้ยินคุณครูไหมคะ
ได้ยินครับ
อ่าน้องรัชนกพูดตามนะคะ หน่วย หน่วยได้ยินไหม ผลไม้
จบแล้ว
น้องชัยชนะเมษาพูดตามคุณครูนะคะ เรื่อง
ตามสิ
เรื่อง
เออก็
เรื่องนี้ เก่งได้ยินคุณครูไหมเอ่ย
ได้ยินครับ
อ่าเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ อ่าพูดตามคุณครูค่ะ เรื่อง
เรื่อง
การเก็บ
การเก็บ
และถนอม
และถนอม
ผลไม้
ผลไม้
มากเลยค่ะเอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าการเก็บและการถนอมผลไม้เราต้องทำยังไงเอ่ยน้องรัชนกคะ รู้ไหมเอ่ยตอกติ๊กตอก น้องชัยชนะเมษารู้ไหม ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าเด็กๆมองที่หน้าจอนะคะเด็กๆมองหน้าจอไหมคะ นี้เรียกว่าอะไร ไหนใครเคยทานบ้าง ใครรู้จักบ้าง การที่เราเอาผลไม้มาทำให้มันเป็นแบบ เหมือนตากแห้งเลยค่ะ สิ่งนี้นะคะเรียกว่าผลไม้อบแห้งไหนใครทาน ผลไม้อบแห้งบ้างคะ เคยทานไหม ทานไหมคะ น้องไม้เคยทานไหมคะผลไม้อบแห้ง จากแม่ก่อน
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหมคะ นี่เรียกว่าอะไรนะเด็กๆที่เขา นำมาใส่กระปุก
ไม่ ทำ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะเอ่ย น้องรัชนกรู้ไหมคะว่า ถ้าเราเอาผลไม้มาใส่กระปุกแล้วก็ใส่น้ำแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
เรียกว่าอะไร เดี๋ยวดูนี่
สิ่งนี้นะคะเรียกว่า ผลไม้ดองนะคะเด็กๆใครเคยทานผลไม้ดองบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงมะขามหรือว่าองุ่นนะคะก็สามารถนำมาดองได้เหมือนกันนะคะเด็กๆต่อมานะคะสิ่งนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย
ไม่ใช่
อันนี้คืออะไรคะ อะไรนะ
เคยกินไหมคะหน้าลูก
ใครเคยทานบ้างคะ
เคยทานไหมคะลูก
มะม่วง เทียนก็ได้นะคะ ใครเคยทานบ้างคะ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรเวลาที่เราทานขนมปังนะคะเราก็จะใช้เจ้าตัวนี้ค่ะมาทาทาแล้วก็
พี่ตุ้มสวัสดีค่ะ
ทานได้แล้วก็อร่อยมากค่ะก็จะเป็นรสผลไม้ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ ส้ม หรือบลูเบอรี่นะคะ เอ๊ะอะไรนะ ทานคู่กับขนมปังค่ะเรียกว่าแยมผลไม้ค่ะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะแยมผลไม้ค่ะ
แยกผลไม้
มากเลยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ ที่ เป็นอะไรปั่นคะ
เป็นโดนัท น้ำส้ม
น้ำส้มทำไมคะเขาเอามาทำอะไรเอ่ย เขาเอามาปั่นนั่นเองค่ะจึงเรียกว่าน้ำผลไม้ปั่นค่ะ เอ๊เด็กๆจำได้ไหมคะว่าการเก็บและการถนอมผลไม้มีอะไรบ้าง น้องรัชนกคะตอบคุณครูมาหนึ่งข้อค่ะคนละหนึ่งข้อนะคะ
จำได้ไหมคะที่คุณครูแฟนตี้สอนลูกเอาผลไม้มาทำอะไรได้บ้างเอ่ยเราจะเก็บผลไม้ไว้ทานนานๆได้ยังไงบ้างคะ
โอเคไหมเอ่ย
น้องรัชนกระวังลูกไม่อมมือนะลูกนะไม่อมมือลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเชื้อโรคเข้าไปในปากเรานะคะอ้าวเดี๋ยวตอบคุณครูแฟนตี้กันนะ
คนละหนึ่งข้อก็ได้ค่ะ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย
อะไรตอบพร้อมกันค่ะ
เรานำผลไม้มา ติ๊กตอกติ๊กตอก ได้ยินเสียงไหมคะ
อันนี้น้องรัชนกรู้จักไหมลูก
อะไรเอ่ย น้ำอะไรคะ
น้ำ น้ำอะไรนะ น้ำผลไม้ปั่นใช่ไหมคะ เก่งมากเลย
โอ้
หนึ่งสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ตุ้มค่ะ
ยอดเลย
พี่จ๋าเดี๋ยวหนึ่งรบกวนพี่เซ็นชื่อแล้วพี่ปิดตรงกระจกให้หนึ่งหน่อยนะ เพราะว่านี้บอกว่าไม่รู้ว่าเขาจะมากี่โมงเดี๋ยวปิดกระจกเลย
นี่คืออะไรนะคะ
ได้
ก็ได้จ้ะ
มาทำขนมคะ
ว่ายน้ำตั้งแต่เช้านู้นยังไม่เปลี่ยนเลยอะ
ชื่อว่าอะไร
<laughs> จ้า
จ้าสวัสดีค่ะจ้าสวัสดีค่ะ
ว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก
เอ๊ะ วันนั้นอาจารย์เป็นอะไรกันบ้างไหม
น้องเจชนะเมษารู้ไหมคะ
มีไข้ไหมคะ
ว่าสิ่งนี้คืออะไร
โอ้โหคุณเล็กคุณหัวตุ๊บแล้วเดินไหวไหม
ค่ะ
ไหวขึ้นเป็นเยอะปะ
อร่อยมากๆเลย
เป็นอย่างอย่าง มันก็มีเม็ดขึ้นด้วยต่างหาก
เลย
มันเป็นเม็ดขึ้นอ่ะ
ติ๊กตอกนะคะเรียกว่าแยมผลไม้นั่นเองค่ะเด็กๆใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆได้ยินคุณครูไหมคะถ้าได้ยินคุณครูเอามือจับหัว
อ่ะ ได้ยินไหมเอ่ยอ่ะน้องชัยชนะได้ยินไหมครับ ครับ
ได้ยินครับ
โอเคค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะอ่าเอามือจับจมูกเอามือจับปากปากอยู่ไหนเอ่ยและเอามือไหล่ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ตอบคำถามคุณครูแฟนตี้ถามว่าการเก็บและการถนอมผลไม้เราสามารถนำผลไม้นะคะให้น้องไปก่อนนะคะหนูได้ยินคุณครูไหมคะทำดีๆได้ยินไหมเอ่ยคนเก่ง
เราจะเก็บผลไม้ที่ทานนานๆได้ยังไงนะ บอกคุณครูแฟนตี้สิลูก อ้าวชัยชนะเมษา หนูจะเก็บผลไม้ไว้ทานนานๆยังไงบ้างครับ ทำยังไงเอามาทำอะไรดีนะ เอามาทำอะไรครับ
ติ๊กต๊อก
เอามากินครับ
เอามากินแล้วเอ๊ะเราจะเอามากินเราจะทำยังไงเนาะถึงจะเก็บไว้กินนานๆได้
สมมุติว่าวันนี้หนูกินไม่หมดหนูต้องทำยังไงคะที่สามารถเก็บได้นานๆเลย ติ๊กตอกติ๊กตอก
ใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นไว้ครับ น้องชัยชนะเมษาบอกว่าใส่ตู้เย็นไว้ครับ อ้าว เก่งมากเหมือนกัน เก่งมากเลย คราวนี้น้องรัชนกบ้างลูก น้องรัชนกจะเก็บผลไม้ไว้กินนานๆ จะเก็บแบบไหนดีคะ เอาทำแบบไหนดีลูก
ติ๊กตอกติ๊กตอก
แม่
เอาไปทำยังไงกินให้ทานนานๆดีคะ
ทำน้ำกด
อ่า ทำน้ำผลไม้ปั่น
ทำน้ำผลไม้
เก่งมากเลยค่ะ เก่งทั้งคู่เลย
วันนี้นะคะก็หมดเวลาของคุณครูแฟนตี้แล้วค่ะ การ เทอมแล้ว วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้าย ของการเรียนการสอนในเทอมที่หนึ่งหรือว่าภาคเรียนที่หนึ่งนั่นเองค่ะ คุณครูนะคะก็ให้หยุดสองสัปดาห์
อืม
แต่ถ้าเด็กๆหยุดไป ต้องทบทวนบทเรียนไม่ว่าจะเป็นการอ่านการเขียนการวาดภาพระบายสีนะคะเพื่อให้เด็กๆนะคะสามารถเรียน เวลาค่ะโอเคไหมคะ
โอเค
และ
จ้า
นะคะเด็กๆต้อง
สวัสดีค่ะลูก
รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ดื่มน้ำเยอะๆและก็ดื่มนมเยอะๆนะคะเพื่อให้สุขภาพร่างกายของเด็กๆทำไม นั่นเองค่ะ
อ่า แล้วน้องรัชนกคะสีคุณสีที่คุณครูหนึ่งให้ไปน้องรัชนก ได้ใช้ไหมลูก เอาออกมาใช้หรือยัง กล่องสีที่คุณหนึ่งให้ไป เอามาใช้ยังคะ ใช้แล้ว
ไม่ได้ใช้
ฮะ
คือกระจาย
อ๋อเหรอคะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนทำกิจกรรม เอาออกมาใช้นะคะ ลูกเดี๋ยว พรุ่งนี้หยุดสองวัน สวัสดีค่ะ หยุดสองวันนะคะ เด็ก จ้ะ <laughs> หยุดสองวัน เด็กๆช่วงนี้หน้าฝน ที่สำคัญเด็กๆอย่ามาตากน้ำฝนนะลูกนะ อย่ามาเล่นน้ำฝนนะคะ เพราะจะทำให้เด็กๆไม่สบายได้ โอเคไหมลูก นะคะ โอเค ลูกอยู่บ้านอย่าลืมทบทวน อ่านหนังสือ ฝึกเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกและพยัญชนะและตัวเลขนะคะ อ่า โอเคลูก คุณครูปตี้มีอะไรอีกไหมคะที่จะพูดกับเด็กๆ
ก็ต้อง
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ลูก เดี๋ยวเจอกันใหม่ จ้า แป๊บเดี๋ยวคุณหนึ่งหยุดวิดีโอแล้วนะ